กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ร่วมสืบสานประเพณี เนื่องในวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รดน้ำขอพรจากผู้บริหาร เพื่อความเป็นสิริมงคล วันพุธที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอภิชัยเอกวนากุล รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รักษาราชการแทนอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เป็นประธานการประชุม ผู้บริหารกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ครั้งที่สอง ในการนี้ ดร.พรศรีสุทธนารักษ์ รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูง ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่จากส่วนกลาง และส่วนภูมิภาคเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมลำแพน ชั้น เก้า กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง จากนั้น นายอภิชัยเอกวนากุล รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รักษาราชการแทนอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และดร.พรศรีสุทธนารักษ์ รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้กล่าวอวยพร และร่วมพิธีรดน้ำขอพร เนื่องในวันสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้บริหารระดับผู้อำนวยการ ผู้ตรวจราชการ ผู้เชี่ยวชาญ และหัวหน้าส่วน ทั้งส่วนกลาง และสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ หนึ่งถึงสิบ ร่วมรดน้ำขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคล ณ บริเวณลานอเนกประสงค์ชั้น เก้า กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง สำหรับพิธีรดน้ำขอพรเนื่องในวันสงกรานต์เป็นอีกหนึ่งประเพณีของไทยที่ปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนาน โดยเฉพาะการขอพรจากผู้อาวุโสหรือผู้ใหญ่ที่เคารพรักนับถือ เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นปีใหม่ไทย อีกทั้งเป็นการขอขมาต่อสิ่งที่เคยล่วงเกิน ทั้งกาย วาจา ใจ ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือว่าลับหลัง นอกจากนี้ยังเป็นการชำระสะสางสิ่งอัปมงคลออกไปจากชีวิตเตรียมพร้อมรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตอีกด้วย
สวยสมงามตรงห่มสบาย อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย